ที่เก็บตัวอย่างเชื้อจากเนื้อเยื่อหลังโพรงจมูกและน้ำลาย เอาไปตรวจในห้องปฏิบัติการที่มีเฉพาะในโรงพยาบาลและศูนย์วิจัยต่างๆ แต่ในสถานการณ์ที่ Covid-19 แพร่กระจายอย่างรวดเร็วทำให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนั้น วิธีการตรวจด้วย Rapid Antigen Test Kit จึงน่าจะเป็นวิธีที่เหมาะสมสำหรับการตรวจคัดกรองในกลุ่มผู้ไม่แสดงอาการ และสามารถแยกผู้ติดเชื้อออกมาได้เร็วยิ่งขึ้น ชุดตรวจ Rapid Antigen Test Kit จะประกอบไปด้วย ด้ามสำลีสำหรับแยงจมูกหรือก้านสวอป อุปกรณ์ตรวจเชื้อ หลอดสารสกัดโปรตีนไวรัส และฝาหลอดหยดน้ำยา เมื่อทุกคนตรวจสอบอุปกรณ์ครบแล้ว เรามาเริ่มวิธีการตรวจกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรก แกะด้ามสำลีออกจากซอง เงยหน้าขึ้นให้มากที่สุด จากนั้นแยงก้านสำลีลึกเข้าไปในโพรงจมูก วนประมาณ 5 รอบ หรืออย่างน้อย 15 วินาที ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง แล้วนำเอาก้านไปใส่ในหลอดที่มีสารสกัดโปรตีนไวรัส แกว่งด้ามสำลีในหลอดสารสกัดประมาณ 10 ครั้ง แล้วยกก้านสำลีขึ้นเล็กน้อย กดหลอดเพื่อบีบที่สำลีให้สารสกัดออกมาให้ได้มากที่สุด จากนั้นให้นำฝาหลอดหยดน้ำยามาใส่ไว้กับหลอดในลักษณะแบบนี้ แล้วจึงค่อยนำไปหยดในอุปกรณ์ตรวจเชื้อในช่องกลมๆ ประมาณ 3 หยด แล้วรอผลประมาณ 15-20 นาทีค่ะ ให้ทุกคนสังเกตในช่องแสดงผลนะคะ ถ้าหากว่ามีขีดสีแดงขึ้น 1 ขีดที่ตัว C แปลว่าผลเป็นลบ นั่นหมายถึงคุณอาจจะยังไม่ติดเชื้อ แต่ถ้าหากมีขีด 2 ขีดขึ้นที่ตัว C และตัว T แปลว่าผลเป็นบวก นั่นหมายถึงคุณอาจจะติดเชื้อค่ะ